สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผม วันนี้ เมื่อคืนเนี่ยยังไม่จุใจ <laughs> เมื่อคืนยังไม่จุใจตามคำเรียกร้องวันนี้ เพลินอาจารย์ว่างตอนเย็น นะครับ แล้วก็ เฮ้ย เอาเรื่องนี้มาพูดดีกว่า เพราะว่า FC อยากให้อาจารย์เล่าเรื่องผีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมันเท้าความเกี่ยวกับเรื่อง เล่าจาก FC นั่นแหละ แต่วันนี้มันเป็นประเด็นเรื่องของ บ้านทรงไทย นะครับ บ้านทรงไทยหลังเนี้ยอยู่อยุธยานะครับ เป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับ เป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับ คือตอนนี้ติด คือมันปิดโควิดอยู่ คือผู้หญิงคนนี้ แชท คุยกับอาจารย์เนี่ย มานานแล้วนะครับ มานานแล้วแล้วก็เผอิญว่ามันโควิดเขาก็เลยมีโอกาส มานั่งคุยกับอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องบ้านของเขานะครับ เพิ่งแต่งงานไปไม่นาน สามีทำงาน ในนิคมโรจนะนะครับ แล้วก็เขาเป็นคนหน้าตาดีนะครับ แต่ขี้โรคป่วยขี้โรค แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงนะครับ ไม่ค่อยมีแรงคือ ตอนแรกที่เขาไลน์คุยกับอาจารย์เนี่ย เอ๊ะ หนูนี่มันแปลกๆเว้ย เวลามัน โทรมา หรือเวลามันไลฟ์สดเนี่ยมันพูดวนไปเวียนมา มันพูดวนไปเวียนมา มันพูด เรื่องนี้แล้ว พอจะพูดเรื่องอื่นก็คือไม่มีปิดจบก็คือพูดข้ามไปเลย คือเหมือนเขาไม่มีสติ อาจารย์คือเขาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าเขาเพิ่งแต่งงานได้ไม่นานนะครับ แล้วก็คือมาแต่งงานตอนอายุ30กว่านะครับ คือปวดเมื่อย ปวดเมื่อย ปวดต้นคอ ปวดหนักมาก ปวดต้นคอเนี่ยปวดหนักมาก ปวดตรงนี้แล้วก็ปวดหัวไหล่ ปวดแขน แล้วก็ข้อพับนะครับ ไปหาหมอหมอบอกออฟฟิศซินโดรมคือเขาบอกว่าไม่ใช่ เพราะที่บ้านเนี่ยคือไม่ได้ทำงานเลย คือเพิ่งมาเปิดร้านอาหารเนี่ยเพราะว่าป้า เคยเป็นเชฟร้านอาหารชื่อดังแล้วก็แกก็เกษียณออกมา เพราะว่าแกไม่อยากผัด แกไม่อยากผัด แกอยากทำอาหารที่มันแบบ หนักไปทางต้มแกง แล้วก็มีลูกมีหลานช่วย แล้วป้าเนี่ยก็อยู่บ้านดูแลด้วยกันอย่างนี้นะครับ คือเมื่อก่อนน่ะ ป้าไม่ได้อยู่ อยุธยา ป้าเป็นเชฟอยู่ ที่โรงแรมนะครับ แล้วก็ เผอิญว่าพ่อแม่หนูเนี่ยเสียแล้ว ก็เลยอยากกลับมาบ้านมาดูแลหลานเพราะว่าหลานน่ะขี้โรค แล้วถึงแต่งงานมาก็ยังขี้โรคนะครับ คือสามีเนี่ยคือไม่ค่อยได้ร่วมกันนะ เพราะผู้หญิงเนี่ยแบบป่วย ก็เลยสงสารแฟนก็เลยไม่อยากร่วมกัน ก็ยังไม่มีลูก แต่ป้าเนี่ย หนีออกจากบ้านเนี่ยตั้งแต่แบบ น้องสาวตัวเองสาวๆอ่ะ ซึ่งป้าก็ไปบอกว่าหนีเพราะอะไรนะ เขาก็งงเหมือนกันแบบ แต่ป้าเนี่ยรักหนูมากนะ ป้าเนี่ยรักหนูมากหนูก็งง ป้าทิ้งหนูทำไม แล้วทำไมแบบ ทำไมชีวิตหนูต้องขี้โรคทำไมแบบที่บ้านต้องเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เลยนั่งดู สิ่งแรกที่อาจารย์เห็นนะครับ คือ มันไม่ใช่มีแค่คนสองคนอยู่ด้วย ไม่ใช่คนงานเขมรอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ มันเป็นบ้านทรงไทยยกสูงนะครับ ข้างล่างมีพื้นสูงแล้วก็บ้าน พนักงานเนี่ย มี2ห้องนะครับ อยู่นอกตัวบ้าน แต่สิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ แม้กระทั่งเขาวิดีโอคอลมาหาอาจารย์นะ อาจารย์ดูรูปเนี่ย ก็ เฮ้ยบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดา อาจารย์เลยถามว่า พ่อกับแม่หนูทำงานอะไร หนูบอกอาจารย์มันตรงๆ แกก็อ้ำอึ้ง อ่ะ หนูพูดตรงๆ อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้อะไรเลย อ่ะ พูดมาตรงๆ พ่อกับแม่หนูเป็นร่างทรงค่ะ อ่ะ โอเค ชัดเจน เพราะสิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยอยู่บ้านหนูเนี่ยก็คือ วิญญาณ เต็มไปหมดเลย เขาก็สงสัยเหมือนกันว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ย คือสิ่งเดียวกันที่ป้าหนูเห็นแล้วก็ยอมทิ้งบ้าน หลังนี้ใช่ไหม ใช่ แม่งเยอะชิบหาย เยอะมาก คือบ้านเขาเนี่ยเป็นตำหนักร่างทรงนะครับ พ่อกับแม่เนี่ยเป็นร่างทรงเลย สลับกันแท็กทีมลงทรงเลย แล้วเวลาถอนของนะครับ ถอนของก็ออกอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ที่บ้านนั่นแหละ อยู่ที่บ้านนั่นแหละ ตอนเด็กๆนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยก็คือเขาอะ ไม่เข้าใจว่าผีคืออะไร ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่สอนมาว่า ไม่มีอะไร อย่าดูหนังมาก แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยให้ดูหนัง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรจนเขาเนี่ยเหมือนรู้สึกแบบเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ไม่ค่อยมีสังคม แต่อาจารย์รู้เลยที่พ่อกับแม่เนี่ยกลัวลูกรู้ว่าผีคืออะไร ตอนเด็กๆนะครับตอนเด็กๆมีคนมาถอนของที่บ้านเขาเนี่ยแม้กระทั่งตอนเย็นเลย แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้ป่วยคนนั้นป่วย พ่อแม่ก็จะบอกว่าคนนี้ป่วยไม่มีอะไรลูกพ่อแม่เป็นหมอยารักษาโรค เคยเห็นบ้านทรงไทยที่มันเป็นสามหมู่ไหมครับหมู่ซ้ายหมู่ขวาแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นที่รับแขกเพราะจะมีหิ้งพระนะครับมีหิ้งพระนะครับแล้ว ไม้กระดานเนี่ยเขาเรียกว่าไม้บังแมว คืออยู่ระหว่างตัวบ้านเนี่ยกับระเบียงเทอเรสตรงกลาง มันจะมีไม้ช่องแมวลอดเขาเรียกช่องแมวลอดนะครับช่องบังแมวเนี่ยอยู่ตรงกลาง คนโบราณเนี่ยชอบมานั่ง ปล่อยทิ้งขานั่งเล่นไว้คุยกับลูกกับหลาน ตอนเด็กๆนะครับตอนเด็กๆนะครับคือมันที่บ้านไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยนะครับคือเวลาเขาวิ่งเล่นตอนเด็กเนี่ยคือเขาจะสงสัยว่า ทำไมใต้ถุนบ้านเนี่ย ถึงมีพี่ชายตัวโต นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยแต่เวลาลุกเนี่ยหัวเกือบชน พื้นเพดานบ้านเลย เขาก็ถามแม่ว่าแม่ พี่ชายตัวโตเนี่ยเป็นใคร พ่อกับแม่เขาบอกอ๋อไม่มีอะไรลูกคนข้างบ้าน แต่พอมาโตขึ้นมา เขาถึงรู้ว่า นี่คือเปรต อยู่ใต้ถุนบ้าน เปรตเนี่ยมีหลายสปีชีส์นะครับตัวสูงตัวไม่สูงก็มี มันทำให้ป้าเขาเนี่ยอยู่ไม่ได้ และที่สำคัญนะครับเขาบอกว่ามีคนตัวสูงเนี่ย หัวจรด พื้นบ้านเนี่ย เยอะมาก อย่าถามนะครับว่าพ่อกับแม่เนี่ย ถอนของตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เอาเป็นว่าจนลูกสาวเรียนจบมหาลัยอ่ะ แต่เขาป่วย อาจารย์เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะบ้านหนูเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันอาถรรพ์มันเยอะ แต่พ่อแม่กำชับเลยนะห้ามขาย ถ้าขายเนี่ยจะเอาให้ตาย ซึ่งพ่อดุมาก ปู่กำชับพ่อมาแบบนี้ พ่อกำชับหนูมาแบบนี้หนูขายไม่ได้หนูทำไงคะอาจารย์ โอ้มันคือบ้านที่รับแขก ถอนของมาตั้งแต่รุ่นปู่และรุ่นพ่อกับแม่ คืออาจารย์ไม่อยากเลยบอกเลยว่าของมันเยอะแค่ไหนนะครับโทษนะเลี้ยงพระไปยังเอาไม่อยู่เลย เลี้ยงพระเอาไม่อยู่เลยนะครับ เขาเล่าให้ฟังนะครับตอนสมัยเด็กๆนะตอนเด็กๆเขานั่งกินข้าวนั่งกินตรงระเบียงตรงกลางนี่แหละ นั่งกินตรงระเบียงนี่แหละอากาศมันดีนั่งกินข้าวอยู่นะ คือมันเป็นไม้แป้นนี่ครับไม้แป้นต่อ กันแล้วเขาก็ปูเสื่ออย่างเงี้ยปูเสื่อ แล้วก็กินข้าว คนต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแบบเหมือนขันโตกอะครับขันโตกใหญ่ๆแล้วกับข้าววางบนขันโตกใหญ่ๆแล้วก็กินกันเงี้ย มีวันหนึ่งนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยคือหลอดไฟมันไม่ได้เยอะสมัยก่อนตอนเขาเด็กๆเนี่ยไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงยังคีบแบตเตอรี่อยู่เลย ยังคีบแบตเตอรี่อยู่เลยนะครับอยุธยา เมื่อ40ปีที่แล้วเมื่อประมาณใช่ครับประมาณ30กว่าปีเกือบ40ปีที่แล้ว ยังคีบแบตเตอรี่อยู่เลย ไฟไม่พอ คือนั่งกินข้าวอยู่อย่างเงี้ย คือเขาเห็นมือเนี่ย ลอดขึ้นมาใต้ไม้แป้นเนี่ย มันมีตรงกลางบ้านเนี่ยเกือบชิดเนี่ย มันมีไม้แป้นอันใหญ่ๆซึ่งมันจะห่างมันจะมีผุๆจริงๆไม่ผุหรอก พ่อเนี่ย เอาขวานเนี่ยไปจาม เพื่อที่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยลูกสาวเนี่ยอีหนูคนเนี้ยมันเป็นคนชอบฉี่รดที่นอน และลูกสาวเนี่ยไม่ยอมลงไปฉี่สมัยก่อนส้วมอยู่ข้างใต้ถุนบ้าน ลูกสาวเนี่ย กลัวสิ่งที่เห็นที่อยู่ใต้พื้นบ้าน พ่อก็เลยเอาขวานไปจามเชาะเชาะเชาะไม้แป้น ให้เว้าหน่อยนึง แล้วให้ลูกสาวเนี่ย ฉี่ลงไป ฉี่ลงไปซื้อเสร็จแล้วเอาไว้ฉี่เอาให้ลูกสาวฉี่นะครับชิดๆไปด้านหลังคล้ายๆใกล้ๆโรงครัวหน่อย จังหวะที่นั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ย คือไม้แป้นอ่ะปกติมันจะชิดอย่างนี้เนาะมันจะชิดอย่างเงี้ยห่างกันประมาณเซนหนึ่งนะครับแล้วพ่อเนี่ยก็เฉาะตรงนี้ออก เอาให้ลูกสาวเนี่ยให้อีหนุ่มคนนี้แหละมันฉี่ แล้ว วันที่มันกินข้าวมันก็นั่งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับเนี่ยทางครัวเนี่ย มันก็เห็นมือเด่ขึ้นมาเงี้ยมือเด่ขึ้นมา เหมือนขอส่วนบุญ ผู้หญิงคนนี้นะครับเป็น FC อาจารย์นะครับอาจารย์พูดถึงเรื่อง ผีขอส่วนบุญเปรตขอส่วนบุญเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนที่เขาเห็นตอนเด็กๆเลย เดมือขึ้นมาแบบขอเงี้ย อาจารย์พูดให้เขาฟังเนี่ยว่าบ้านหนูเนี่ย อาจารย์ไม่รู้จะแก้ตรงไหนมันเยอะจัด เอาเป็นว่า มีสิ่งเดียวที่ช่วยหนูได้อาจารย์บอกเลยคือลูกอม เจ็ดพญาช้างสารหลวงพ่อดิ่งล้างอาถรรพ์ได้ทุกชนิด คือบ้านเนี่ยมันไม่สามารถซัดทรายน้ำไหลมันไม่สามารถ เอาน้ำมนต์มาพรมแล้วมันจะออกคือมันเยอะจัด มันเยอะจัด อย่าลืมนะครับว่ามันถอนของมา3รุ่น ของที่ออกมาคือผีนี่แหละมันก็อยู่ตามเสาไม้อยู่ข้างล่างอยู่โอ้เยอะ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  เยอะมากนะครับเยอะมาก ก่อนหน้าที่อาจารย์จะเล่าก่อนหน้าที่อาจารย์จะแนะนำลูกอมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวให้เนี่ย เขาเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับว่า เขาเล่าให้อาจารย์ฟังเลยนะครับว่าคือสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่เขารู้ว่าเขาต้องแต่งงานเนี่ยที่เขาแต่งงานเนี่ยเพราะว่า ป้าเนี่ยขอร้องเพราะว่ากลัวไม่มีคนดูแลคือเขาบอกเขาไม่มีความรักเลย คือแต่งกันมาเนี่ยคือร่วมกันไม่กี่ครั้ง เพราะ เขาไม่กล้าบอกแฟนเขากลัว กลัวเลยรู้ไหมครับไม่ใช่เรื่องปั้ม มีเด็กเนี่ย น่ารักมากขาวหน้าตาดีคือเหมือนลูกครึ่งเลย มาขอกอดแล้วตอนเขาฝันเนี่ยเขาก็กอดอุ้ย แม่แม่หนูอยู่ด้วยนะจ๊ะ เขาก็งงคืออะไรวะเขาก็กอดก็หอมอุ้ยเด็กน่ารักจัง จนเขาเริ่มอยากมีเด็กแต่ทำไมที่เขาไม่มีเด็กรู้ไหมครับ มีวันหนึ่ง คือจิ้งจกไอ้ตุ๊กแกมันร้องอยู่หลังตู้ และเขากลัวสามีเขาเนี่ยจะกลัวตุ๊กแก ว่าตุ๊กแกมันอยู่หลังตู้ในห้อง เขาก็เลยจะดันตู้ออกมาเนี่ยเป็นตู้ไม้เทินนะครับเป็นตู้ไม้เทินเนี่ย เป็นตู้เทินไม้เนี่ยดันตู้เพื่อจะเอาไม้กวาดไปตีหัวตุ๊กแก แต่ปรากฏว่า เท้าความก่อน วันที่เขาฝันเห็นเด็กเนี่ย เชื่อไหมครับเด็กคนนี้มาหาเขาประจำเลยแล้วเวลามาหาเขาประจำเนี่ยคือเขาจะหล่อแล้วก็ผมยาวเป็นเด็กนะครับผู้ชายหน้าตาดีมากแต่ผมยาวปล่อยผม เหมือนเด็กคนโบราณที่มัดจุกอะแล้วก็ปล่อยผมนะฮะปล่อยผม แต่เวลาเด็กมาหาเขาเนี่ยเขาจะหันข้าง แล้วเส้นผมเนี่ยก็จะเบี่ยงฝั่งเนี้ย คือเขาจะหันหน้ามาไม่เต็มแล้วก็กอดแม่แบบอะไรเงี้ย เขาว่าเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้มันไม่หันหน้ามาเต็มๆวะเพราะมันก็หล่อนะ มันก็หล่อหล่อมากเลย จนกระทั่งวันนั้นน่ะที่เขาจะเอาไม้กวาดไปตีตุ๊กแกข้างหลังตู้อ่ะ กุมารตุ๊กตาหล่นปกลง อะไรวะ เอื้อมมือไปหยิบ จับตุ๊กตากุมาร หงายขึ้น เป็นตุ๊กตา ผมยาวผมมนุษย์นี่แหละครับผมมนุษย์เนี่ยแต่ข้างหนึ่งเนี่ยหัวตุ๊กตาเนี่ยยุบออกไปแล้วผมเนี่ยก็ปิดไว้ หัวมันแตกหัวมันยุบออกไป ตกใจ สิ่งแรกที่คิดนี่คือเหมือนเด็กที่มาขอเกิดมาก ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่ยอมให้แฟนปั้ม เขาก็จะอ้างว่าเขาป่วยจริงๆแล้วเนี่ย คือเขากลัวลูกเขาเนี่ยที่เกิดมาเนี่ย มันคือผีเด็ก กุมารนั่นมาขอเกิด ที่เขาเล่าเนี่ยวันนั้นป้าเขาก็เพิ่งรู้เลยนะโอ้ อย่างเงี้ยเหรอถึงไม่กล้ามีลูก โอ้ เขาได้ ลูกอมหลวงปู่ดิ่งอาจารย์ไปนะเขาเป็นคนมีกระตังเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยขายที่ให้กับนิคมอุตสาหกรรมโรจนะเนี่ย อยุธยาเนี่ยเยอะมากนะครับโทษนะมีตังเกือบร้อย เขาซื้อลูกอมเนี่ยไป5 ลูก ตัวเขา สามี ให้ป้า และให้คนงานเขมรอีก2 คน ที่ช่วยทำอาหาร ทุกคนนะครับห้อยลูกอมหมด ห้อยลูกอมหมดเลี่ยมพลาสติกให้ทุกคนเลยขึ้นคอหมดเลย นะครับ คืนแรกเลย เขาฝันว่าเขานอนอยู่เนี่ย เด็กคนนี้มาหาเขาอีกแล้ว แต่ในความฝันเนี่ย ยืนอยู่ข้างเตียงแล้วเข้าใกล้ไม่ได้ แล้วเด็ก ที่อยู่ข้างๆของเด็กผมยาวนั้นน่ะ ก็เป็นเด็กผู้ชายอีก ทำมืออย่างเงี้ย บอกร้อน สักพักหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ในฝันนะครับเขาลุกขึ้น แล้วเขาก็ไม่มีความกลัวเลยเขาบอกหนูไม่กลัวเลย หนูก็เลยบอกมาทำไมเขาก็ได้ถามไปเพราะว่าในจิตเนี่ยคือเขาเป็นคนสวดมนต์นะครับสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นทำให้จิตเขาแข็งเขาจับอารมณ์จับสติได้เขาได้ถามว่ามาทำไม เด็กสองคนนี้ไม่ตอบแล้วก็เดินออกนอกห้อง เขาก็เลยวิ่งตามออกไปพอวิ่งตามแค่นั้นเลยนะครับคืออันนี้ในฝันนะ เขาเห็นคนโบราณเนี่ยอยู่ตามเสา อยู่ตามห้องอยู่ตามเสาอยู่ตามห้องอยู่ในข้างๆห้องน้ำแล้วทุกครั้งที่เขาเดินไปหาเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะบอกร้อนร้อนแล้วก็โดดลงเรือนไทยไปเลย บางคนก็หล่นหล่นหล่นตกเรือนไทยไปเลยนะครับแล้วคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะเขาจำได้เลยพี่ตัวโตๆเนี่ย วิ่งออกข้างล่างเวลาเขาเดินออกมานอกเทอร์เรสเนี่ย คนตัวสูงๆเนี่ยวิ่งออกวิ่งออกแล้วเขาเห็นกับตาอันนี้คือเขาฝันนะ คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยประมาณ4คน คนที่อยู่ใต้ถุนเนี่ยวิ่งหัวจนเขื่อหัวจนคานอ่ะใต้ถุนบ้านอ่ะปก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 แล้วพอหลุดพ้นจากตัวบ้านเนี่ยตัวสูงขึ้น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  ตัวสูงเท่าต้นตาล4ตัว ในฝันเนี่ยรู้เลยนี่คือเปรต ทำไงไหมฮะ รุ่งเช้าไม่กล้าเล่าให้ใครฟังนอนกับป้า แฟน กลับบ้านเสาร์อาทิตย์แฟนกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ แกะลูกอมมาช่วยกันกับป้ากับลูกน้องคือเขาซื้อเป็นแบบเขาซื้อตลับสแตนเลสนะครับแบบแกะได้ หยิบน้ำมนต์อาจารย์บอกวิธีเขานะ เอาน้ำมนต์เนี่ย ราดแล้วก็สวดบทสวด หลวงพ่อดิ่ง ราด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 เทราดรอบบ้านรอบบ้านแล้วก็นอกรั้วนอกร้านอาหารนอกร้านอาหาร ตั้งแต่วันนั้น ไม่เคยเห็น ผีเลย ไม่เคยได้ยินเสียงดังลั่น จิ้งจกตุ๊กแกไม่ได้ยินเลย สมัยก่อนคุยกับแฟนหรืออะไรเนี่ย พอ3 ทุ่มเนี่ยจิ้งจกจะร้องตัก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  ตุ๊กแกจะร้องตับแกตับแกคือเหมือนแบบ เหมือนผีอ่ะมาทักมาเตือน ถึงเวลาสวดมนต์แผ่เมตตากูแล้วนะ สมัยนี้เงียบกิ๊บ จิ้งจกไม่มีตุ๊กแกไม่มี ไม่มีเสียงไม้ลั่น ไม่มี เงียบมากเลยครับเงียบมากเลย ไม่เคยฝันเห็นเด็ก2คนนั้นอีกเลย ไม่เคยฝันเห็นพี่ตัวโตใต้ถุนบ้านอีกเลย เงียบกิ๊บ เขาบอกว่าโอ้ยเขาดีใจมากมันเจออาจารย์เนี่ยคือเขาไม่เคยรู้มาก่อนในโลกนี้มันมีอะไรอย่างนี้ที่สามารถไล่ ทุกอย่างออกจากบ้านที่เฮี้ยนที่สุด บ้านเรือนไทยทุกวันนี้ยังเปิดเป็นร้านอาหารอยู่ครับแต่ตอนนี้ปิดโควิดอยู่นะครับแต่ไม่มีผีแล้วนะ ไม่มีผีไม่มีคุณไสยไม่มีอะไรแล้วคือออกเกลี้ยงเลยคือตัวบ้านเนี่ยมันไม่ได้ติดกับร้านอาหารนะครับร้านอาหารเนี่ยคือติดกับแม่น้ำยื่นออกไปอย่างเงี้ยแต่ตัวบ้านเนี่ยเอาไว้แบบ เอาให้คนแบบถ่ายรูปแบบวันๆอะไรเงี้ย ไม่มีละ ไม่มีละ นะครับ วันนี้ประสบการณ์เรื่องเล่าจาก FC เนี่ย บ้านไหนเฮี้ยนแรงๆ อาถรรพ์ไหนที่แก้ไม่ได้นะครับ อาจารย์จะบอกว่าลูกอมเจ็ดพญาช้างสารหลวงปู่ดิ่งวัดบางวัวศักดิ์สิทธิ์สุดๆศักดิ์สิทธิ์สุดๆโอเคนะครับ สวัสดีครับ